พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
พูดถึง Kitty the Killer นะครับผลงานของผู้กำกับลีทองคำซึ่งไปเติบโตที่อเมริกา
น่าสนใจยังไงบ้าง
แต่ก็นึกถึงประเทศไทยแล้วก็อยากจะทำหนังไทยให้มีคุณภาพเทียบเท่านะครับกับหนังต่างประเทศ ซึ่งขั้นตอนนี้เกิดขึ้นจากผลงานของลีหลายเรื่องแล้ว Kitty the Killer ไม่ใช่หนังไทยธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันบ่อยๆแอคชั่นนะครับผสมกับความสามารถของนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นกลาง แล้วจะมีรุ่นเล็กนะครับก็ จะฉายในโรงภาพยนตร์ 22 มิถุนายนนี้นะครับ
อย่างดู teaser ไปเมื่อสักครู่นี้แบบ มันดูแบบอินเตอร์มากเลยค่ะ
ครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าณตอนนี้นะครับ ธุรกิจภาพยนตร์ของเรานะครับ ไม่ได้เพียงแต่ว่าเราฉายและชมกันในประเทศเท่านั้น ทั่วโลกเขาต้องการจะเห็นคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่น่าสนใจของภาพยนตร์ไทย ซึ่งตัวพี่ปูเองนะครับซึ่งทำงานทั้งสองฝั่งนะครับทั้งภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ ทุกครั้งที่เราไปเล่นหนังต่างประเทศเราอยากจะเห็นคนต่างชาติเขาได้ดูผลงานคนไทยเหมือนกัน ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้ ธุรกิจของการผลิตภาพยนตร์ในเมืองไทยและนักแสดงไทยเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นความแปลกใหม่ ซึ่งพี่ก็เชื่อว่า ผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งครั้งเนี้ยเรามีการร่วมทุนแล้วก็มีการลงทุนจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งหมายความว่าอย่างไรฮะหมายความว่าเงินเนี่ยมันเข้ามาในประเทศเรานะครับมาถึงไม่ใช่แค่นักแสดงแต่ทีมงานนะครับที่คิดทุกครั้งเลยทานข้าวในกองเนี่ยเราคิดอย่างเดียวเลย ชาวนาก็ยังได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราสนับสนุนภาพยนตร์ไทยกันครับรอชมกันนะครับ
ตอนนี้มีการขายหรือติดต่อพูดคุยกับต่างประเทศหรือยังคะพี่
ก็คงจะเป็นเรื่องของทางฝ่ายโปรดิวเซอร์นะครับและคุณลีเอง ซึ่งถ้าเมื่อกี้เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเงินทุนจากมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเขาชื่นชม ผลงานภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าตอนนี้ทั้งในฟิลิปปินส์เวียดนามเพื่อนบ้านเราเนี่ยติดหนังไทย เราจะไม่ค่อยดูหนังเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านชอบดูหนังเรานะครับเพราะฉะนั้น
feedback หลังจากปล่อย teaser ไปเป็นไงบ้างคะสำหรับ
สำหรับตัวพี่ปูเองนะครับ คิดว่าไม่แพ้หนังนอกนะครับ แล้วก็ด้วยศักยภาพของ เราเห็นแล้วฮะคุณภาพของการผลิตนะครับแล้วก็เพลงเมื่อกี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนก็ไปร้องตามแล้วนะฮะแล้วก็ มีความน่าสนใจซึ่งหลายอย่างแม้กระทั่งกิมมิคของการทำการ์ตูนออกมา ซึ่งมันเป็นขายเขาเรียกว่า direct sale โดยตรงว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเป็นหนังว่าเป็นแค่ action เนี่ยไม่ใช่ มันเป็น comic action นะครับซึ่งเราจะได้เห็นผลงานจากน้องๆครับ
อย่างเนื้อเรื่องมันจะแบบว่า น่าแปลกใหม่ยังไงครับ
มันจะแปลกแต่ไม่ได้แปลกจน ผู้ชมเนี่ยตามไม่ทัน หนังบางเรื่องพยายามขายของใหม่จนบางทีผู้ชมไม่ get นะฮะบางคนน่าจะบอกว่ามันเหมือนเรื่องนี้นะเหมือนเรื่องนั้นละแต่มาเขย่ารวมกันแล้วก็เป็นแอคชั่นนะครับสไตล์หนังไทยเราซึ่งต่างชาติแล้วก็ผู้ชมทุกท่านสามารถจะ enjoy ได้ครับ
อ่ะพี่เด่น
พี่เด่น
ในฐานะนักแสดง
อ่ะเด่นกับน้องพลอย
อยู่ใน อยู่ในโปรเจกต์หนังที่แบบว่า
ครับ
น่าตื่นตาตื่นใจอันนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นแอคชั่นอยู่แล้ว มันเหมือนการได้ปลดปล่อยพลัง แล้วก็ได้มาดูผลงานของ production ได้เห็นว่า Production เนี่ยสร้างมาตรฐานให้เรา สร้างให้แบบมีแสงสีเสียงที่ดี เรื่องต่อๆไปก็คงจะอยากทำอะไรที่มันเป็น production ใหญ่ขนาดนี้ ก็หวังว่า ภาพยนตร์ไทยของเราจะน่าติดตาม และพวกเราก็จะค่อยๆพัฒนาความสามารถของพวกเราไปเรื่อยๆ
ดู teaser กี้ลุคเราฉีกมากเลยผมเผ้าตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับมันเป็น character ข้างนอกเป็น outer character ที่ให้ดูแบบบ้องๆอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ ก็จริงจังนะ ไม่ใช่คนตลกนะ แต่ว่าชีวิตเขาอ่ะมันตลก คือ ชีวิตเขามันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่อนข้างทุ่มเทกับให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างมากเลยใช่ไหมครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับ ผมก็ทุ่มเททุกเรื่องนะฮะ แน
บูเราบูเต็มที่บูแบบว่าสนุกสนานยังไงบ้าง
่ ใช่ใช่ สนุกสนานมากครับ เพราะว่าเป็นการบู๊ด้วยดาบซามูไรซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องดาบซามูไรเลย ต้องคนนี้จะมีความรู้เรื่องดาบซามูไรเขาก็จะมีการ train บอกเนี่ยจับอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ ยืนอย่างนี้นะ ทิ้งน้ำหนักตัวอย่างนี้นะเขาก็จะมีความ
จับยังไงนะดับจับยังไง
เราเนี่ย ในขอดูหน้าในกล้องนี่ ใช่ก็จะจับดาบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีเทคนิคของเขาวิธีการ save ด้วยดาบซามูไรเนี่ยก็จะต่างกับดาบที่เล่นในละครใช่ครับ
น้องพลอยลูกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะวันนี้น่าจะเป็นออกสื่อแบบ นานๆครั้งแรกในรอบแบบนานมากหลายเดือนก็เลยตื่นเต้นนิดนึงค่ะแล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกของพลอยแล้วก็น่าจะนักแสดงหลายๆคนด้วยค่ะก็ต้องบอกว่า ดีใจเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราได้เหมือนเล่นฉากแอคชั่นกับนักแสดงมืออาชีพที่แบบว่าเล่นแอคชั่นอยู่แล้วอย่างพี่เต๋าหรือพี่เด่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เล่นด้วยกันอ่ะพี่เด่นคุณก็แบบว่าใจเย็นมากคือต้องบอกว่าพลอยไม่ได้เก่งในการแอคชั่นพี่เด่นเขาก็จะคอยแบบใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่แต่พี่เด่นเขาก็ต้องแบบแอคชั่นกลับมาตลอดอะไรเงี้ย
สนุกสนุก
ซึ่งมันหลายครั้งมากๆแต่พี่เด่นเขาก็แบบเอาใหม่เอาใหม่จนกว่าเราจะได้ ภาพที่สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจที่ได้เล่นกับนักแสดงที่แบบแอคชั่นมืออาชีพแล้วก็เห็นมาตรฐานที่มันสูงมากๆจนเรารู้สึกว่าถ้ามันสูงขนาดเนี้ยฉันต้องไปให้ถึงอะไรประมาณนั้นนะก็รู้สึกว่าแบบเออโชคดีที่ได้เล่นกับพี่เด่นแล้วก็พี่เต๋อแล้วก็ทุกๆคนเลยใช่
มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ไหมแบบเหมือนตัวฝ่ายหญิงจะต้องแบบนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่ก็เหมือนน่าจะเป็นหลุด character ที่เราเคยเล่นมาจากเรื่องก่อนๆเลยก็จะเป็นเหมือนนักฆ่าแล้วก็เป็นเหมือนนักฆ่าที่ต้องเก็บอารมณ์มีความหน้านิ่งแต่ว่าต้องให้คนดูรู้สึกอะไรบางอย่างได้ว่านักแสดงว่าตัวละครตัวเนี้ยมีความรู้สึกอะไรอยู่ข้างในลึกๆอะไรเงี้ยก็จะมีมิติในการแสดงที่เหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันก็ยากใช่ค่ะ
อันนี้พี่ปูฝากหนังได้ไหม
ได้ครับ
22 มิถุนายนนี้เนาะ
โอเคครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ
จ้ะ
น้องๆนักแสดงทุกท่านนะครับแล้วก็ Thongkhamfilms นะครับ ในการนำเสนอภาพยนตร์ไทยซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เมื่อกี้ได้ยินกันแล้วว่าทุกคนตั้งใจมากนะครับ สิ่งสำคัญเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการนำเสนอสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับ ในเรื่องของการทำแอคชั่นแล้วก็ comic เข้าด้วยกันแล้วก็มีความน่าสนใจของบทภาพยนตร์เพราะนั้นก็ในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับชมภาพยนตร์ไทยซึ่งถือว่ามีมาตรฐานไม่แพ้ภาพยนตร์ต่างประเทศแล้วก็เราจะได้พิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ 22 มิถุนายนครับขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
insert สักหน่อย
ก็จะ insert
insert รวมไปก่อนลูก
อินเสิร์ตรวมก่อนนะคะ มองตรงกลางเลยจ้า โดนเคลื่อนเพีย
Welcome to Star Society.